สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปาย สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้กะแม่ค้าราตรีก็ได้มีโอกาสมาอัปเดต รอบแลงจ้ะพี่น้อง รอบค่ำๆแลงๆ อันนี้ป๋า ป๋ากำลัง กำลังเดินสายไฟพี่น้อง อืม กำลังเดินสายไฟตกแต่งหน้าร้านพี่น้อง ตกแต่งหน้าร้าน พี่น้อง ตกแต่งไฟ ให้มันมีสีสันขึ้นแหน่จักหน่อยเพราะว่าเป็นปีใหม่พี่น้อง ต้อนรับเทศกาลปีใหม่ ให้หน้าร้านสว่างไสว ลูกค้าผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็สิได้ มองเห็น ให้มัน งามหูงามตานะพี่น้อง นี่ เดินไป อ่า ยังเหลือมุมนี้พี่น้องวันนี้ เหลือมุมนี้ อืม ก็ค่อยทยอย เดินไปเรื่อย <laughs> เออ เบิ่งป๋าเพ็งเพิ่น ใส่ความพยายาม ถ่ายบรรยากาศหน้าบ้านสู่เบิ่งพี่น้อง พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจกับช่อง ราตรี ชาแนล ด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ มื้อนี้มีงานพี่น้องทั้ง อ่า อยู่กลางบ้านพู้นล่ะ เออ มีหมอลำมาแสดง ก็เลยมีเสียงแหน่จักหน่อย แม่ค้าราตรีก็หลังจาก ปิดร้านก็ ช่วงเทศกาลก็สิปิดดึกแหน่จักหน่อยเด้อจ้า ก็สิปิดประมาณเลทเวลาไปแหน่ ถึงประมาณถึงสี่ทุ่มพู้นล่ะจ้ะ ตามลูกค้า พิเศษแหน่จักหน่อย ช่วงเทศกาลนี่ก็ บ่เป็นหยัง ปิดร้านหมดละพี่น้อง จังสิไปยาวหน้าฮ้านบัดนี้ <laughs> เอ้ย พี่น้องเอ้ย แม่ค้าสิไปผ่อนคลายเด้บัดนี้ ปิดร้านพุ่นละจ้า ทั้งในด้านในก็ติดแล้วพี่น้อง ด้านในก็ติดแล้ว มุมในติด อ่ะพี่น้องให้เบิ่งถนนสายนี่เข้าไปในหมู่บ้านจ้ะ หมู่บ้านเหล่าพรวน ส่วนแม่ค้าราตรีก็เป็นร้านค้าที่แบบว่า เขาเอิ้นว่าอยู่ อยู่ท้ายบ้านเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าอยู่ใต้บ้าน ภาษาบ้านแม่ค้าราตรีเอิ้นว่าอยู่ใต้บ้านพี่น้อง อืม ต้องทุกคนออกจากหมู่บ้าน คือต้องผ่านหน้าร้านต่อมงคลทรัพย์ ร้านของแม่ค้าราตรีนี่ เข้าออกก็ต้องผ่านร้านนี่พี่น้อง ต้องผ่านหน้าร้าน รถออกรถเข้าก็ต้องผ่านมุมนี่ล่ะพี่น้อง ต้องผ่านหน้าร้าน อ่า เหลืออีกมุมนี่พี่น้อง ซื้อมาผัดบ่พอจ้ะพี่น้อง ไฟบ่พอเพราะว่ากะบ่ถืกบ่ได้วัดไปนะพี่น้องบ่ได้วัด เออ ผู้ซื้อก็บ่กะบ่วัดเนาะ คิดว่ามันสิพอ ฮู้อยู่ว่าหน้าร้านเจ้าของกว้างเท่าใด แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสายไฟอยู่ในกล่องนั่นพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันยาวเท่าใดบ่ได้ถามแม่ค้าซื้อหยิบเอาเลยจ้ะ จับเอาแบบบ่ได้บ่ได้ฮู้ว่าข้างในมันมีจักกล่องนะพี่น้อง เพราะว่าฟ้าวแฮงก็เลยหยิบมาเลย พอเอามาออกมันก็เลยบ่บ่บ่มันไปแบบบ่สุดสายจ้ะพี่น้อง ไปบ่ถึง เอามื้ออื่นก็จั่งสิเอามาติดต่อไปใหม่ไปซื้อมาเพิ่มอีกแล้วพี่น้องงานนี้ ได้ไปซื้อมาเพิ่มอีกบัดนี้ มื้อนี้แม่ค้าราตรีก็มาอัปเดตหน้าร้านให้พี่น้องเบิ่ง หลังจากห่างหายไปบ่ค่อยมีเวลาบ่ค่อยมีคอนเทนต์ลงสู่พี่น้องเบิ่งก็อย่าฟ้าวลืมกันเด้อจ้าเด้อพี่น้องคิดฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คนสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกๆคน ต้อนรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ขอให้มีแต่ความเฮงๆรวยๆปังๆอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพร่างกายแข็งแรงสู่ผู้สู่คน ร่ำรวยเงินทอง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนขอบคุณและก็สวัสดีจ้า